สวัสดีครับคุณผู้ชม มาพบกันอีกเช่นเคยกับคลิปเกมออกใหม่น่าเล่นประจำเดือน ในคลิปนี้เดือนกันยายน 2025 มีทั้งเกมฟอร์มยักษ์ที่ port มาลง และก็เกมอินดี้ที่น่าเล่นอีกหลายเกม จะมีเกมไหนน่าสนใจบ้างนั้นไปดูกัน
The tournaments.
มากันที่เกมแรก Demonschool เกมแนว Tactics RPG จากทีมผู้พัฒนา Necrosoft Game ตัวเกมจะนำเสนอในรูปแบบของการติดตามชีวิตของนักศึกษาคนหนึ่งที่ชื่อว่าเฟย์และผองเพื่อนนักศึกษาของเธอที่ใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยบนเกาะลึกลับแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งชีวิตในมหาวิทยาลัยของพวกเขานั้นไม่ใช่แค่การเรียนและการเข้าสอบ แต่ยังต้องคอยสืบสวนปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และต่อสู้กับเหล่าปีศาจที่หลุดออกมาจากอีกมิติหนึ่งด้วย จุดเด่นของเกมอยู่ที่ระบบการต่อสู้ที่เรียกว่า Motion Equal Action ซึ่งการเคลื่อนไหวจะเท่ากับการกระทำในแต่ละ turn การวางแผนเคลื่อนที่ตัวละครของเราจะส่งผลต่อการโจมตีไปในตัวทำให้การต่อสู้นั้นรวดเร็วและลื่นไหลกว่าเกมแท็กติกทั่วไป ผู้เล่นจะต้องวางแผนการเดินของทีมเพื่อทำ combo เพื่อจัดการกับเหล่าศัตรู พร้อมกับมินิเกมอีกหลายรูปแบบที่ใส่เข้ามาให้เล่น งานภาพเป็นแบบสไตล์ pixel art ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเกมบนเครื่อง Nintendo DS ผสมกับหนังสยองขวัญอิตาลียุคเก่าทำให้ได้งานภาพที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว ทั้งดูเท่และลึกลับน่าค้นหา ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย 3 กันยายน 2025 เกมที่ 2 Hollow Knight Silksong เกมแนว Metroidvania จากทีม Cherry เกมอินดี้ที่มีคนรอคอยกันมากที่สุด หลังจากประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายจากเกมภาคแรก โดยในภาคนี้ทีมผู้พัฒนาก็ได้จัดเต็มโดยการยกระดับระบบการต่อสู้ใหม่ทั้งหมด ทั้งท่วงท่าการต่อสู้กลางอากาศที่อันตราย และสวยงามราวกับการเต้นรำ เราสามารถ craft อาวุธและเครื่องมือใหม่ๆที่ทรงพลัง รวมถึงกับดักและกลไกต่างๆ เพื่อรับมือศัตรูหน้าใหม่กว่า 150 ชนิด ตั้งแต่สัตว์ร้ายนักล่ามือสังหารไปจนถึงอัศวินและราชา พร้อมด้วยเพลงประกอบสุดไพเราะจากฝีมือของคริสโตเฟอร์ ลากิน ซึ่งในภาคนี้นั้นผู้เล่นจะได้รับบทเป็นฮอร์เน็ตเจ้าหญิงผู้พิทักษ์แห่งฮอลโลเนสที่ถูกจับตัวไปยังอาณาจักรแห่งใหม่ที่ชื่อว่าฟาลูม โดยเป้าหมายของเธอนั้นก็คือการเดินทางแสวงบุญที่อันตราย เพื่อขึ้นไปยังจุดสูงสุดของอาณาจักรแห่งนี้ ผู้เล่นจะได้สำรวจดินแดนที่หลากหลาย ตั้งแต่ป่าปะการังถ้ำที่ถูกปกคลุมด้วยมอส หรือเมืองที่ถูกเคลือบด้วยทอง ไปจนถึงทุ่งในสายหมอก เพื่อมุ่งหน้าไปยังจุดหมายที่ตั้งอยู่บนยอดสุดของโลก นอกจากนี้นะครับสำหรับสาย hardcore หลังจากพิชิตอาณาจักรได้แล้ว ตัวเกมจะมี Sync Soul Mode ให้เล่นเพื่อเพิ่มความท้าทาย ที่จะทำให้ประสบการณ์การเล่นของคุณนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย 4 กันยายน 2025
Kay Vess, the underworld's favorite new scoundrel.
เกมที่ 3 Star Wars Outlaws ผลงานการพัฒนาของ Massive Entertainment และเป็นอีกหนึ่งเกม Triple A ที่จัดจำหน่ายโดย Ubisoft ที่เป็นกระแสดราม่าอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกัน port มาลงให้กับชาว Nintendo Switch 2 ได้สัมผัสกันด้วยตัวเอง เรื่องราวของเกมในภาคนี้นั้นผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเคเวส
And I can
จอมโจรสาวดาวรุ่งพุ่งแรง พร้อมด้วยคู่หูสุดน่ารักอย่างนิกซ์ที่ต้องเข้าไปพัวพันในโลกใต้ดินของอาชญากรในจักรวาล Star Wars เป้าหมายของเธอนั้นก็คือการปล้นครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต เพื่อซื้ออิสรภาพให้กับตัวเอง โดยต้องเผชิญหน้ากับองค์กรอาชญากรรมอย่างเซเรกเบชที่นำโดยซลิโลบาชา ตัวเกมจะมาในแนวแอคชั่นแอดเวนเจอร์ในมุมมองบุคคลที่ 3 ในแผนที่ขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Open Galaxy ผู้เล่นจะได้ขับยาน speeder bike ออกสำรวจดาวเคราะห์ต่างๆ ใช้ปืน blaster ต่อสู้กับศัตรู ทั้งในแบบเผชิญหน้าและลอบเร้น รวมถึงการขับยาน Trailblazer ของ เราท่องไปใน
Get in with the underworld's most dangerous syndicates
อวกาศและต่อสู้แบบ dogfight สุดมัน ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย 4 กันยายน 2025
and pull off the greatest heist out.
เกมที่ 4 Mandragora Whispers of the Witch Tree เกมแนวแอคชั่น RPG Metroidvania ในโลก Dark Fantasy ตัวเกมวางขายไปแล้วบนแพลตฟอร์มอื่นๆ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา และได้รับคำชื่นชมแง่บวกจากชุมชนผู้เล่น ในเกมผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Inquisitor หรือผู้ไต่สวนที่ได้รับภารกิจจาก King Priest ให้ออกตามล่าแม่มด แต่เรากลับค้นพบความจริงอันดำมืดเกี่ยวกับพลังลึกลับที่เรียกว่า Entropy ที่กำลังกัดกินโลก และได้รู้ว่าวิญญาณของแม่มดในตำนานนามว่า Mandragora ได้เข้ามาสิงสถิตอยู่ในตัวเรา เป้าหมายของผู้เล่นจึงเปลี่ยนไป เป็นการหยุดยั้งภัยคุกคามและเปิดโปงแผนการร้ายของ King Priest ฉากในเกมจะเป็นแบบ 2D Side Scrolling ที่มีกราฟิกสวยงามแบบ 2.5 มิติ และการต่อสู้ที่เน้นแอคชั่นสุดท้าทาย ต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์และบอสสุดโหด และค่อยๆ ปลดล็อกความสามารถใหม่ๆ เพื่อเข้าถึงพื้นที่ของฉากที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย 4 กันยายน 2025 เกมที่ 5 Everybody's Golf Hot Shots เป็นการกลับมาของซีรีส์กอล์ฟในตำนานที่ทุกคนคิดถึง เกมภาคใหม่ล่าสุดของซีรีส์ที่นำเอาชื่อเกมจากฝั่งยุโรป Hot Shots Golf และ Everybody's Golf ที่บ้านเรานั้นคุ้นเคยมารวมกัน และภาคนี้จะเป็นเกมภาคแรกที่วางจำหน่ายบนแพลตฟอร์มอื่นๆ นอกจาก PlayStation ตัวเกมยังคงรูปแบบเอกลักษณ์ความสนุกที่เข้าถึงง่ายเอาไว้เหมือนเดิม ด้วยระบบการตีแบบ 3 คลิกสุดคลาสสิกที่ผู้เล่นแค่เล็งทิศทางและกด 3 ครั้งให้ตรงจังหวะก็สามารถตีช็อตสวยๆได้แล้ว ในเกมจะมีสนามกอล์ฟหลากหลายรูปแบบจาก 10 ภูมิภาคทั่วโลก พร้อมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและช่วงเวลา และมีตัวละครให้เลือกเล่นเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของซีรีส์ ทางด้านโหมดการเล่นก็จัดเต็ม มีทัวร์นาเมนต์ให้ท้าทายมากกว่า 100 รายการ รวมถึง Challenge Mode Multiplayer Mode และโหมดพิเศษอย่าง Wacky Golf ที่จะมาเพิ่มความฮาและความป่วนในการออกรอบของคุณอีกด้วย ตัวเกมสามารถเล่นพร้อมกันสูงสุดได้ถึง 4 คนในเครื่องเดียว หรือจะเล่นคนเดียวก็ได้ และสามารถเล่นผ่านทางออนไลน์ไปเจอกับโปรกอล์ฟทั่วโลกได้อีกด้วย ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย 5 กันยายน 2025 เกมที่ 6 Daemon X Machina Titanic Scion เกมแนวแอคชั่นสุดล้ำที่หลายคนรอคอย เกมนี้ได้เคนอิจิโร่ ซึคุดะมารับตำแหน่งโปรดิวเซอร์เช่นเคย รวมถึงผู้ออกแบบ mechanic ระดับตำนานอย่างโชจิ คาวาโมริ กลับมาสานต่อความสำเร็จในเกมภาคต่อนี้ เรื่องราวของเกมในภาคนี้นั้นจะเกิดขึ้นหลายร้อยปีหลังจากภาคแรก เมื่อมนุษยชาติต้องต่อสู้เพื่ออิสรภาพจากกลุ่มผู้มีพลังพิเศษที่เรียกว่า Axiom ซึ่งเข้ามาปกครองโลกอย่างโหดเหี้ยม เราจะได้รับบทเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มต่อต้านที่มีชื่อเรียกว่า Reclaimers ที่ต้องลุกขึ้นต่อสู้เพื่อปลดแอกมวลมนุษย์ จุดเปลี่ยนที่สำคัญของภาคนี้ก็คือการได้วิวัฒนาการจากเกมแอคชั่นแบบทำภารกิจไปสู่เกมแนว Open World เต็มรูปแบบ ผู้เล่นสามารถขับหุ่นที่เรียกว่าอาร์เซนอลบินสำรวจโลกเอเลี่ยนอันกว้างใหญ่ได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเลือกลงเดินบนพื้น บินทะยานสู่ท้องฟ้า ในส่วนของระบบการปรับแต่งหุ่นก็ยังเป็นหัวใจหลักของเกม เราสามารถที่จะเก็บชิ้นส่วนจากศัตรูมาสร้างหุ่นในสไตล์ของตัวเองได้อย่างไร้ขีดจำกัด ตัวเกมจะมีทั้งโหมดเล่นคนเดียวและโหมดร่วมมือกันแบบออนไลน์ที่สามารถเล่นพร้อมกันสูงสุดได้ถึง 3 คน เพื่อออกไปทำภารกิจปราบบอสขนาดยักษ์ด้วยกัน ถือเป็นการยกระดับของซีรีส์อย่างแท้จริง ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย 5 กันยายน 2025 เกมที่ 7 NBA 2K26 แฟรนไชส์บาสเกตบอลที่เรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกกลับมาอีกครั้งในภาค 2026 โดยจะมีฟีเจอร์เด่นอย่างเทคโนโลยี Pro Play ที่จะทำการแปลง footage การแข่งขัน NBA จริงๆ มาเป็นแอนิเมชันในเกมโดยตรง ทำให้ภาพเคลื่อนไหวการเลี้ยงบอลและ crossover ต่างๆ สมจริงและลื่นไหลอย่างไม่เคยมีมาก่อน และโหมดการเล่นต่างๆ ที่แฟนๆ ชื่นชอบก็กลับมาอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็น My Career ที่เราสามารถสร้างผู้เล่นของตัวเองได้และไต่เต้าจากดาวรุ่งไปสู่ซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก โหมด My Team ที่จะให้เราสะสมการ์ดผู้เล่นระดับตำนาน และผู้เล่นปัจจุบันมาสร้างทีมในฝัน และโหมด My NBA ที่เราสามารถเล่นเป็นผู้จัดการทีมทำการบริหารทีมให้ประสบความสำเร็จ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายวันที่ 5 กันยายน 2025 เกมที่ 8 Cronos The New Dawn เกมแนวสยองขวัญกับผลงานใหม่ล่าสุดจากสตูดิโอผู้เชี่ยวชาญอย่าง Bloober Team สตูดิโอจากโปแลนด์ที่สร้างชื่อมาจากเกมสยองขวัญจิตวิทยาระดับเทพอย่าง Layer of Fear The Medium และเกมที่ทุกคนนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดีอย่าง Silent Hill 2 Remake ตัวเกมจะมาในแนว Survival Horror ที่ใช้ Unreal Engine 5 ในการสร้างสรรค์บรรยากาศที่น่าขนลุก setting ในเกมเกิดขึ้นในโปแลนด์ยุค 80 ที่ล่มสลาย โดยจะมีธีมเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลาและคอนเซปต์ที่ลึกลับเรียกว่า Soul Harvesting หรือการเก็บเกี่ยววิญญาณ ตัวเกมจะเป็นประสบการณ์แบบ Single Player ที่เน้นการเล่าเรื่องและสร้างความกดดันทางด้านจิตใจเป็นหลัก โดยชื่อชั้นและผลงานที่ผ่านมาของ Bloober Team ทำให้เกม Cronos The New Dawn กลายเป็นหนึ่งในเกมสยองขวัญที่น่าจับตามองที่สุดในทันที ใครที่ชอบเกมที่เน้นบรรยากาศและเรื่องราวที่ชวนขบคิด เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัยในโลกอันมืดมิดแห่งนี้ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย 5 กันยายน 2025 เกมที่ 9 บากิฮันมะ Blood Arena เกมแนว Arcade Fighting ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเกมคลาสสิกในตำนานอย่าง Super Punch Out นั่นหมายความว่า gameplay จะไม่ได้เน้นการกด combo ที่ซับซ้อน แต่จะเน้นไปที่การจับจังหวะ การอ่านการเคลื่อนไหวของศัตรู การหลบหลีกและการหาช่องสวนกลับด้วยท่าโจมตีอันรุนแรง ซึ่งเป็นสไตล์ที่เข้ากับความดิบเถื่อนของจักรวาลบากิได้อย่างสมบูรณ์แบบ เราจะได้รับบทเป็นบากิฮันมะที่ต้องเผชิญหน้ากับเหล่าศัตรูสุดแกร่งจากในอนิเมะที่แต่ละคนนั้นมีสไตล์การต่อสู้และรูปแบบการโจมตีที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง กราฟิกจะมาในรูปแบบ 2 มิติที่ถอดแบบลายเส้นจากอนิเมะได้อย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมด้วยท่าไม้ตายของตัวละครสุดอลังการ ที่จะทำให้แฟนๆร้องว้าว เกมจะเน้นไปที่ประสบการณ์การเล่นแบบ single player ให้ผู้เล่นได้ท้าทายขีดจำกัดของตัวเองเพื่อก้าวสู่จุดสุดยอดของโลกแห่งการต่อสู้ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย 11 กันยายน 2025 เกมที่ 10 Gloomy Eyes เกมอินดี้สุดน่ารักที่
Gloomy.
บรรยากาศไม่เหมือน
Always looking for something to play with
ใครตัวเกมจะมาในแนว Cozy Horror Adventure เกมนี้นั้นเดิมทีเคยเป็นเกมสำหรับ
and chasing fireflies.
VR มาก่อน และได้รับคำชมอย่างล้นหลาม การนำมา port ลงในครั้งนี้จึงเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เล่น
She was different. I'd known that since the day she arrived.
ทั่วไปได้สัมผัสประสบการณ์อันยอดเยี่ยมนี้ด้วย
She was investigating the sun's disappearance.
เรื่องราว ของเกมได้เกิดขึ้นในโลกที่ดวงอาทิตย์นั้นได้หายไปทำให้ตกอยู่ในความมืดมิดตลอดกาลผู้เล่นจะได้ติดตามความ
She wanted to find him.
สัมพันธ์ต้องห้าม
There are other stories I could tell about those days.
ระหว่างกลูมี่เด็กหนุ่มซอมบี้ใจดี และเนน่าเด็กสาวมนุษย์จอมแก่น ที่พวกเขาต้องออกเดินทางร่วมกันเพื่อ
This is the one people need to hear.
ไขปริศนาและนำแสงสว่างกลับคืนมาสู่โลก เราจะต้องสลับกันควบคุมตัวละครทั้งสองเพื่อแก้ไขปริศนาต่างๆ โดยแต่ละคนจะมีความสามารถเฉพาะตัวที่ต้องใช้ร่วมกันเพื่อผ่านทางไปให้ได้ตัวเกมจะ
These children didn't know they were not of the world.
ไม่ได้มีฉากโหดๆหรือ jump scare แต่จะเน้นไปที่บรรยากาศที่มืดมนและสวยงามน่าค้นหา ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย 12 กันยายน 2025 เกมที่ 11 LEGO Voyagers เกมแนวผจญภัยไขปริศนาใหม่แกะกล่องจาก LEGO ที่ได้ทีมผู้พัฒนา Lightbrick Studio ทีมผู้สร้าง LEGO Builders Journey มาพัฒนา ตัวเกมจะไม่มีบทสนทนาแต่จะเล่าเรื่องแบบไร้คำพูด ผ่านบรรยากาศและภาพอันสวยงาม เกี่ยวกับเพื่อนสองคนที่ออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือยานอวกาศที่ถูกทิ้งร้าง ซึ่งนำไปสู่การผจญภัยที่เหนือจินตนาการ ให้ได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของมิตรภาพและการเชื่อมต่อถึงกัน จุดเด่นที่สุดของเกมก็คงจะเป็นการบังคับเล่นแบบ co-op 2 คนเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการเล่นในเครื่องเดียวกันหรือออนไลน์ก็ตาม gameplay ก็จะเป็นแบบตามสไตล์ Puzzle Platformer ที่ใช้ระบบฟิสิกส์เป็นหลัก ผู้เล่นจะต้องร่วมมือกันต่อตัวต่อบล็อก กระโดดและแก้ไขปริศนาผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปด้วยกัน และตัวเกมก็มีระบบ Friend Pass ที่จะให้เพื่อนของเราเข้ามาเล่นด้วยฟรีๆ ขอแค่มีตัวเกมเต็มเพียงคนเดียวเท่านั้น ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย 15 กันยายน 2025 เกมที่ 12 Platypus Reclay เกมแนว Shoot 'em Up แบบ 2D Side Scrolling ในสไตล์อาร์เคดสุดคลาสสิก ที่เน้นความมันแบบหยิบขึ้นมาเล่นได้ทันที ตัวเกมเป็นการรีเมคเต็มรูปแบบของเกมยิงยานยุค 2002 ที่โด่งดัง ด้วยงานภาพแบบดินน้ำมันอันเป็นเอกลักษณ์ ผู้พัฒนาตั้งใจออกแบบให้เป็นเกมที่ควบคุมง่าย แต่เต็มไปด้วยแอคชั่นที่เร้าใจ เพิ่มอาวุธใหม่ บอสใหม่ และเนื้อหาใหม่ๆเข้ามาด้วย เกมในเวอร์ชันรีเมคนี้ทีมผู้พัฒนาถึงกับได้ลงมือปั้นโมเดลตัวละครและฉากใหม่ทั้งหมดขึ้นมาด้วยดินน้ำมัน แล้วถ่ายภาพด้วยความละเอียดสูงระดับ 4K เพื่อให้ได้ภาพที่คมชัดและสวยงามบนเครื่องเกมยุคใหม่ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย 18 กันยายน 2025 เกมที่ 13 Trails in the Sky First Chapter นี่คือหนึ่งในเกมที่แฟน JRPG ทั่วโลกนั้นต่างรอคอย กับการรีเมคเต็มรูปแบบในกราฟิก 3 มิติ ของภาคแรกสุดในซีรีส์ Trails อันโด่งดัง พัฒนาโดยนิฮนฟาลคอมเจ้าเก่า โดยเรื่องราวในเกมนั้นจะพาเราติดตามการเดินทางของ Estelle Bright และโจชัวผู้เป็นน้องชายบุญธรรม ในการเข้าร่วมองค์กรที่ชื่อว่า Bracer เพื่อพิทักษ์ความสงบสุขของผู้คน กับการเดินทางเพื่อพิสูจน์ตัวเองของพวกเขาทั่วทั้งอาณาจักรลิเบลซึ่งได้นำไปสู่การเปิดโปงแผนร้ายที่สั่นคลอนความมั่นคงของประเทศ gameplay ในเวอร์ชันรีเมคนี้ได้รับการยกเครื่องครั้งใหญ่ โดยผู้เล่นสามารถเลือกระบบต่อสู้ได้ 2 รูปแบบ ก็คือระบบ Action Combat แบบ Real Time ในสนามเหมือนภาคล่าสุด หรือจะเลือกต่อสู้ในระบบ Turn Based ตามสไตล์คลาสสิกที่แฟนๆ คุ้นเคยก็ได้เช่นกัน สิ่งที่น่าสนใจของเวอร์ชันนี้ก็คือเกมจะมีความยาวประมาณ 80 ชั่วโมงสำหรับการเล่นจนจบแบบสมบูรณ์ ซึ่งจะยาวกว่าภาคต้นฉบับถึง 2 เท่า เพราะได้มีการเพิ่มเนื้อหาใหม่ๆ และการพากย์เสียงเต็มรูปแบบเข้ามานั่นเอง กราฟิกในเกมถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด จากเดิมที่เป็นภาพ 2D Sprite กลายเป็นโลก 3 มิติที่สวยงามและมีชีวิตชีวา ด้วย engine ที่พัฒนาต่อยอดมาจากภาค Daybreak สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่อยากจะเริ่มต้นเข้าสู่มหากาพย์ของซีรีส์ Trails นี่คือโอกาสที่ดีที่สุด ตัวเกมในเวอร์ชัน Switch 2 จะขายในรูปแบบดิจิตอลเท่านั้น ไม่มีแผนจะวางขายในรูปแบบแผ่น และจะมีตัวอัปเกรดแพ็กจาก Switch 1 ไป Switch 2 ในราคาเพียง 1 ดอลลาร์หรือประมาณ 30 บาท ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย 19 กันยายน 2025 เกมที่ 14 Sonic Racing Cross Worlds เกมแข่งรถภาคใหม่ล่าสุดจาก Sonic Team และ Sega ในภาคนี้ Sonic และผองเพื่อนจะได้ซิ่งทะลุมิติ ด้วยตัวละครที่ขนกันมาเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์การแข่งรถของ Sonic ที่ไม่ใช่แค่จักรวาลของ Sega และ Atlus เท่านั้น แต่ยังมีตัวละครรับเชิญจากแฟรนไชส์อื่นๆ อย่าง Minecraft และ SpongeBob อีกด้วย ระบบการเล่นใหม่ที่เป็นหัวใจหลักของภาคนี้ก็คือ Travel Ring มันคือวงแหวนที่จะวาร์ปผู้เล่นไปยังสนามอื่นแบบสุ่มทำให้การแข่งขันในแต่ละรอบนั้นคาดเดาไม่ได้ และจะเต็มไปด้วยความโกลาหล มีตัวละครให้เลือกเล่นได้ถึง 24 ตัวตั้งแต่เริ่มเล่น มีระบบแต่งรถที่ลึกมากด้วยยานพาหนะมากกว่า 40 แบบ และชิ้นส่วนอีกมากกว่า 100 ชิ้น รวมถึง gadget ต่างๆ อีกกว่า 70 ชนิด ให้ติดตั้งเพื่อเพิ่มความสามารถพิเศษ นอกจากนี้ยังมี Extreme Gear หรือ Hoverboard สุดเท่จาก Sonic Rider ก็กลับมาในภาคนี้ด้วย กราฟิกในเกมสีสันสดใสสวยงาม และ gameplay ที่รวดเร็วสไตล์โซนิกมาพร้อมกับสนามแข่งที่หลากหลาย ตัวเกมยังรองรับการเล่นแบบออนไลน์สูงสุดพร้อมกันถึง 12 คนแบบ cross platform และเกมในเวอร์ชัน Nintendo Switch 2 จะตามมาในช่วงปลายปีนี้ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย 25 กันยายน 2025 เกมที่ 15 EA Sport FC 26 เกมกีฬาฟุตบอลที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งด้วยลิขสิทธิ์นักเตะมากกว่า 20,000 คน และอีก 750 สโมสร มาพร้อมกับการเปิดฤดูกาลใหม่ โดยในภาคนี้ EA Sport ได้ประกาศว่าระบบ gameplay ถูกยกเครื่องใหม่ทั้งหมด โดยรับฟังเสียงจาก community ของผู้เล่น หลักๆ จะเน้นไปที่การเลี้ยงบอลที่ตอบสนองดียิ่งขึ้น การยืนตำแหน่งของ AI ที่ฉลาดขึ้น และปฏิกิริยาของผู้รักษาประตูที่เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น แต่ไฮไลท์สำคัญของภาคนี้อยู่ที่ Career Mode โหมดผู้จัดการทีมที่ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ด้วยระบบที่เรียกว่า Manager Life Hub ซึ่งจะมอบภารกิจและความท้าทายใหม่ๆ ที่เปลี่ยนแปลงไปทุกสัปดาห์ตามสถานการณ์ของโลกฟุตบอลจริงๆ นอกจากนี้ยังมีระบบ Manager Market ที่ผู้จัดการทีมคนอื่นๆ สามารถถูกไล่ออกหรือย้ายทีมได้ และระบบ Unexpected Events ที่จะสร้างสถานการณ์ไม่คาดฝัน อย่างเช่นนักเตะตัวหลักเจ็บจากการรับใช้ชาติ การบาดเจ็บนอกสนาม เพื่อเพิ่มความท้าทายในการคุมทีมอีกด้วย ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย 19 กันยายน 2025
からもっと勉強して、素材もいっぱい集めて、そうすれば
เกมที่ 16 Atelier Resaleriana The Red Alchemist and the White Guardian เกมแนว
おじいちゃんのお店だっ てもう 一度。
JRPG ซีรีส์นักปรุงยาอันโด่งดัง ซึ่งเกมภาคนี้เป็นเกมภาคหลักลำดับที่ 25 ของ
紅の錬金術師と
白の守護者
ซีรีส์เรื่องราวจะเป็นการติดตาม
レスエリアーナの
2 ตัวละครใหม่อย่าง
二人で
Rias Idrive นักปรุงยาสาวและ
今日も町の復興のために頑張りましょ
Slate Cloudsliter ชายหนุ่มผู้มีความสามารถในการเปิดประตูมิติได้
少しずつやっていけばいい。俺も手伝ってやるから。
ทั้งสองกลับมายังบ้านเกิดที่ล่มสลายเพื่อสืบหาความจริงเบื้องหลังการหายตัวไปอย่างลึกลับของผู้คนโดยเนื้อเรื่องของเกม
う。よーし、そうと決まればもっとしっかり調べなくちゃ。
一人で勝手に行くな。
จะดำเนินไปเป็นคู่ขนานกับเกมเวอร์ชันมือถือและจะมีตัวละครจากภาคก่อนๆมาปรากฏตัวให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันด้วย
罠があるかもしれないだろう。まずい。
ทางด้าน gameplay จะกลับสู่รูปแบบดั้งเดิมของซีรีส์นั่นก็คือการสำรวจ
危ないから下がっていな。
失礼ね。
การต่อสู้และปรุงยา ระบบการต่อสู้จะเป็นแบบ turn-based ที่เรียกว่า
強敵のお出ましのようだな。
この 程度の魔物楽勝よ。
Timeline Command Battle ที่ผู้เล่นนั้นจะสามารถควบคุมลำดับ
みんなで力を合わせれば大丈夫だよ。
turn ของตัวละครได้ในส่วนของระบบปรุงยาในภาคนี้จะเรียกว่า Gift Color Synthesis ที่ผู้เล่นจะต้องเชื่อมต่อสีของวัตถุดิบ
頑張って調合する。
錬金術師リアス、
เพื่อส่งต่อคุณสมบัติพิเศษไปยังไอเทมที่สร้างขึ้น
いろいろ期待してるぞ。
และก็ยังมีระบบใหม่ที่เป็นการบริหารร้านค้า ที่เราสามารถนำของที่ปรุงไปขายเพื่อหาเงินมาพัฒนาเมืองซึ่งมันจะช่วยปลดล็อกสูตรยาใหม่ๆและดำเนินเนื้อเรื่องต่อไปได้
私たちらしいお店にできないかなってね。そんなことを考えてるんだ。
考えるだけじゃもったいない。
มาพร้อมกับงานภาพสไตล์อนิเมะที่สวยงามและอบอุ่นอันเป็น
実現させよう。
あれこれ考えるより、
เอกลักษณ์เช่นเคย ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย 26 กันยายน
とにかく手を動かそう。
あの子、
2025
傷つけるわけにはいかない。守れるだけの力が必要なんだ。俺は。
เกมที่ 17 Pac-Man World 2 Repack เกมแนว 3D Platformer สุดคลาสสิกที่รีเมคมาจากเวอร์ชั่นต้นฉบับในปี 2002 ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของหมู่บ้าน Pac Village ที่ได้ถูกเหล่าผีขโมยผลไม้ทองคำไป และได้ทำการปลดปล่อยสปุกกี้ ราชาผีออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ แพ็กแมนจึงต้องออกผจญภัยไปทั่วดินแดนแพ็กแลนด์เพื่อนำผลไม้ทองคำกลับคืนมาและหยุดยั้งสปุกกี้ให้ได้ ในด้าน gameplay ก็จะเป็น 3D Platformer ที่แฟนๆ นั้นคุ้นเคย ผู้เล่นจะได้วิ่ง งับ กระโดดทับ กลิ้ง และร่อนไปในโลกทั้ง 6 ที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกัน นอกจากจะมีการปรับปรุงกราฟิกให้สวยขึ้นแล้ว ยังได้มีการเพิ่มท่าแอคชั่นใหม่ๆให้กับแพ็กแมน ปรับปรุงการต่อสู้กับบอส ขยายเลเวลให้ใหญ่ขึ้น และเพิ่มโหมด co-op สำหรับผู้เล่น 2 คนเข้ามาเป็นครั้งแรกในซีรีส์ ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย 26 กันยายน 2025 เกมที่ 18 Final Fantasy Tactics The Ivalice Chronicles เกมแนว Tactical RPG ระดับตำนานที่แฟนๆ นั้นต่างรอคอย แม้ว่าเกมจะออกมาน่าผิดหวังในหลายๆ อย่าง แต่มันยังคงเป็นเกมที่ดีอย่างไม่ต้องสงสัย ตัวเกมจะมีการตัดเนื้อหาพิเศษภาค War of the Lion ออก ทำให้จะไม่มีอาชีพใหม่อย่าง Dark Knight และ Onion Knight และตัวละครอย่าง Balthier และ Luso โดยสิ่งเดียวที่ถูกนำมาจาก War of the Lion นั้นก็คือบทแปลภาษาอังกฤษที่ได้รับการยอมรับว่ามีคุณภาพสูง ภายในตัวเกมจะเป็นเรื่องราวของดินแดนอีวาลิสที่กำลังลุกเป็นไฟจากสงคราม ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นแรมซ่าเบโอฟ ชายหนุ่มผู้ที่ต้องเข้าไปพัวพันกับความขัดแย้งทางการเมือง และสถานการณ์สุดอันตรายที่สั่นคลอนทั้งอาณาจักร และพิเศษสำหรับเวอร์ชันนี้จะมาพร้อมกับตัวเกมใน 2 รูปแบบก็คือ Enhanced Version ที่จะมีการอัปเดตกราฟิก ปรับปรุง UI ให้ทันสมัย และที่สำคัญจะมีเสียงพากย์เต็มรูปแบบเข้ามาเป็นครั้งแรก ส่วนอีกโหมดก็คือ Classic Version ที่จะคงการเล่นและรูปแบบดั้งเดิมเอาไว้ แต่ใช้บทแปลภาษาของ War of the Lion พร้อมกับเพิ่มระบบอำนวยความสะดวกอย่าง Fast Forward และ Auto Save เข้ามา รวมถึง UI ที่แสดงลำดับ turn และโหมดความยากใหม่ระดับ Square สำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากเสพเนื้อเรื่อง ตัวเกมกำหนดวางจำหน่าย 30 กันยายน 2025
Go out of to rescue some common maid.
เกมที่ 19 Lego Party ปาร์ตี้เกมทำลายมิตรภาพจาก LEGO รูปแบบการเล่นก็อย่างที่คุ้นเคยกันดี ก็คือตัวเกมจะรองรับผู้เล่นสูงสุดได้ถึง 4 คน ที่จะมาเข้าร่วมแข่งขันบนกระดานเกมขนาดยักษ์ ที่เรียกว่า Challenge Zone เพื่อเก็บสะสม Gold Brick ให้ได้มากที่สุด และระหว่างทางจะได้เจอกับมินิเกมสุดฮาและสุดป่วนมากกว่า 60 เกม ซึ่งมินิเกมเหล่านี้ได้แรงบันดาลใจมาจากธีม LEGO สุดคลาสสิก ไม่ว่าจะเป็นโจรสลัด ท่องอวกาศ หรือแม้แต่นินจาโก้ นอกจากนี้ยังสามารถปรับแต่งตัวละคร minifigure ของเราได้อย่างอิสระอีกด้วย ตัวเกมรองรับการเล่นทั้งแบบ local และออนไลน์ และยังรองรับการเล่นแบบ cross platform ได้อีกด้วย กำหนดวางจำหน่าย 30 กันยายน 2025 และก็แถมให้อีก 3 เกมนะครับ เป็นเกมที่ประกาศว่าจะวางจำหน่ายภายในเดือนนี้ แต่ยังไม่มีการประกาศวันที่แน่นอนณตอนที่ทำคลิปนี้นะครับ อาจจะมีการประกาศเพิ่มเติมในเร็วๆนี้ หรืออาจจะเลื่อนไปเลยก็ได้เช่นกัน Castle of Heart Retold เกมรีเมคแบบยกเครื่องใหม่ทั้งหมดของ Castle of Heart ที่เคยเป็นเกม Exclusive บนเครื่อง Nintendo Switch ในปี 2018 โดยในเกมเราจะได้รับบทเป็นอัศวินผู้ถูกสาปโดยพ่อมดผู้ชั่วร้าย ทำให้ต้องออกเดินทางฝ่าฟันอุปสรรคในโลก Dark Fantasy ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพปกรณ์นำสลาฟ เพื่อช่วยคนรักและล้างคำสาปให้ได้ หัวใจหลักของ gameplay อันเป็นเอกลักษณ์ก็คือเรื่องของเวลา พลังชีวิตของเราจะลดลงเรื่อยๆตลอดเวลา เหมือนร่างกายที่ถูกสาปให้กลายเป็นหินกำลังจะสลายไป วิธีเดียวที่จะยื้อชีวิตไว้ได้ก็คือการกำจัดศัตรูอย่างต่อเนื่องเพื่อฟื้นฟู และหากคุณพลาดพลั้งพลังชีวิตลดเหลือจุดหนึ่ง แขนขาของตัวละครเราจะหลุดออกไปทำให้ใช้อาวุธบางชนิดไม่ได้สำหรับเวอร์ชัน Retold นี้ทีมผู้พัฒนาได้ปรับปรุงใหม่แทบทุกอย่างตั้งแต่กราฟิกแอนิเมชันและการต่อสู้ที่สมดุลขึ้น พร้อมการควบคุมที่ลื่นไหลยิ่งกว่าเดิม ไปจนถึงเนื้อเรื่องที่ถูกเขียนขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายภายในเดือนกันยายน 2025 โอบะไคโดโร Chase and Seek ภาคต่อของเกมวิ่งไล่จับสุดน่ารักที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Bell or Jail ในภาคนี้จะมาเป็นเกม Exclusive ให้กับ Nintendo Switch 2 เท่านั้น รูปแบบการเล่นยังคงเป็นเกมวิ่งไล่จับแบบ Asymmetric Multiplayer ที่เข้าใจง่ายเหมือนเดิม โดยจะแบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ฝ่ายคือฝ่ายปีศาจที่มีหน้าที่วิ่งไล่จับ และฝ่ายมนุษย์ที่ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดให้ได้ภายใน 3 นาที และในเกมภาค 2 นี้มีการอัปเกรดเพิ่มจำนวนผู้เล่นสูงสุดจาก 4 คนเป็น 8 คน และเปลี่ยนธีมฉากใหม่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นโบราณที่มีทั้งความน่ารักและกลิ่นอายความเชื่อแบบญี่ปุ่น กำหนดวางจำหน่ายภายในเดือนกันยายน 2025 Achilles Survivor เกมแนว Survivor Light ในธีมเทพกรีกโบราณ port มาลงให้กับ Nintendo Switch หลังจากที่ลงให้กับแพลตฟอร์มอื่นๆไปแล้วเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และได้รับคำวิจารณ์แง่บวกจากชุมชนผู้เล่น รูปแบบการเล่นก็จะเป็นเกม roguelite จากมุมมองด้านบนที่เราจะได้เล่นเป็นอาคิลิสยอดนักรบในตำนาน รวมถึงเหล่าวีรบุรุษคนอื่นๆ ที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันกองทัพนับพันนับหมื่นของเทพเฮดิสเพื่อหนีออกจากขุมนรกทาทารัสให้ได้ใครที่เคยเล่น Vampire Survivor มาก่อนจะคุ้นเคยกับระบบการเล่นเป็นอย่างดี ตัวละครของเราจะโจมตีอัตโนมัติ หน้าที่ของผู้เล่นก็คือแค่บังคับเส้นทางการเดิน เพื่อหลบหลีกการโจมตีของศัตรูนับหมื่นที่ถาโถมเข้ามา และเลือกอัปเกรดสกิลต่างๆ เพื่อเสริมคอมโบสุดโหดที่จะทำให้ตัวละครของเราเป็นเครื่องจักรสังหาร ตัวเกมกำหนดวางจำหน่ายภายในเดือนกันยายน 2025 และก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเกมน่าเล่นในเดือนนี้ มีเกมไหนที่คุณผู้ชมนั้นเล็งไว้เป็นพิเศษหรือเปล่า และเหมือนเดิมถ้ามีคำแนะนำติชม หรืออยากพูดคุยกัน คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ด้านล่างเลยครับ ผมเข้ามาอ่านตลอด แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ